สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ Pgoogkik ก็จะมาสอนวาดรูปอีกแล้วนะครับ อุปกรณ์นะครับผมก็จะมีดินสอ ยางลบ แล้วก็ปากกาหมึกซึมสีดำนะครับ แล้วก็กระดาษ วาดรูปนะครับ วันนี้ Pgoogkik ก็จะมาสอนวาดเรื่องสัดส่วนนะครับผม สัดส่วนของมนุษย์นะครับผมสัดส่วนของมนุษย์นะครับผม เป็นมนุษย์ปกตินะครับผม นะครับ อันดับแรกเลยนะครับผม สัดส่วนของมนุษย์เราจะต้องแบ่งสัดส่วนออกมาก่อนนะครับผม อันดับแรกเลยวิธีวาดคือเราวาดเส้นตรงมาหนึ่งเส้นนะครับ เส้นตรงมาหนึ่งเส้นแบบนี้นะครับผม ครับมีหัวแล้วก็ท้ายนะครับผมมีหัว แล้วก็ท้ายแบบนี้นะครับ หัวแล้วท้ายนะครับผม หัวแล้วท้ายแบบนี้นะครับผมอันนี้คือหัวอันนี้คือท้ายนะครับ แล้วก็แบ่งเส้นกึ่งกลางนะครับผม แบ่งเส้นกึ่งกลางหนึ่งเส้นนะครับ แบ่งเส้นกึ่งกลางหนึ่งเส้นนะครับเห็นไหมครับ เป็นสองส่วนเท่าๆกันนะครับส่วนบนให้แบ่งอีกครึ่งหนึ่งนะครับผมแบ่งกึ่งกลางอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนล่างก็ทำเช่นกันนะครับแบ่งอีกครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่ส่วนบนสุดตรงนี้นะครับก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่งนะครับผม ตรงนี้จากตรงนี้ก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้จากตรงนี้ก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่งนะครับผม ตรงนี้จากตรงนี้นะครับผมสุดท้ายก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่งนะครับเราจะได้ทั้งหมดเป็น8ส่วนนะครับผม นะครับเป็น8ส่วนนะครับ8ส่วนเท่าๆกันนะครับเห็นไหมครับ นี่คือสัดส่วนมนุษย์ปกติทั่วไปนะครับผมส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่3ส่วนที่4นะครับส่วนที่5ส่วนที่6 7แล้วก็8นะครับผม ส่วนที่1เลยนะครับเริ่มวาดเลยนะครับส่วนที่1เราจะแทนค่าเป็นรูปวงกลมแบบนี้นะครับ คือหัวนะครับผมหัวของมนุษย์นี่เองนะครับ ส่วนที่2 2ถึง ส่วนที่2ตรงนี้นะครับส่วนที่2ตรงนี้นะครับเราก็จะวาดเป็น ลงมาแบบนี้นะครับผมกะ ให้เป็นช่วงหน้าอกนะครับผม กะให้เป็นช่วงหน้าอกแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับ แล้วก็มาช่วง ที่3นะครับผม ตรงจุดที่3นี้เราจะให้เป็นสะดือนะครับผม สะดือนั่นเองนะครับสะดือ เราก็จะ ให้แทนค่ามาเป็นสามเหลี่ยมลงมาแบบนี้นะครับ สามเหลี่ยมลงมาแบบนี้นะครับผม ตัวต่อมาคือ ส่วนที่ 4 ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นช่วงเอวของเรานะครับ เอวมาจนถึงเป้านะครับ เห็นไหมครับ เอวมาถึงเป้าเลยนะครับ ผมเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับผม พอช่วงตรงนี้นะครับ ผมจากเป้าตรงนี้นะครับ ผมให้วาดวงกลมแบบนี้เป็นข้อต่อนะครับ เป็นข้อต่อของขานะครับ ผม ขาของเราจะมีช่วงยาวจากตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็วาดขาลงมาเลยครับ เห็นไหมครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับวาดขาลงมานะครับ แล้วเราก็ทำเป็นข้อต่อนะครับ ผม ข้อต่อเราให้วาดทับตรงเส้นตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นขาช่วงล่างลงมานะครับ ผม แล้วก็วาดขาช่วงล่างลงมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นขาช่วงล่างมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นขาช่วงล่าง มันจะมีความยาวเท่ากับ2ส่วนตรงนี้พอดีรวมกันนะครับ ผม แล้วก็วาดเท้าลงไปในตรงพื้นพอดีนะครับ เลยพื้นลงมานิดหน่อยนะครับ ผมนิดนึงนะครับ เลยพื้นมานิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงช่วงนี้นะครับ ผมช่วงไหล่ ให้เราวาดข้อต่อแบบนี้นะครับ เป็นวงกลม วาดข้อต่อเป็นวงกลมนะครับ ผม แล้วก็เป็นช่วงแขนนะครับ ผม แขนด้านบนนะครับ ผมลงมาถึงตรงนี้นะครับ ผมใกล้ๆใกล้ๆสะดือนะครับ แล้วก็ทำเป็นข้อต่อแบบนี้นะครับ ผม แล้วก็วาดแขนช่วงล่างลงมาถึงตรงนี้นะครับ ถึงสิ้นสุดช่วงที่4พอดีนะครับ ผมเสร็จแล้วก็ตามด้วยมือวาดเป็นรูปมือนะครับ เห็นไหมครับผม แบบนี้เลยนะครับ เราก็ทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ ผมทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเป็นแขนด้านบนมีข้อต่อ แขนด้านล่างแล้วก็มีมือนะครับ ผมเห็นไหมครับ เราก็จะได้สัดส่วนของคนทั่วไปแล้วนะครับ ผมหลังจากนั้นเราก็วาดได้เลยนะครับ ผมก็เริ่มวาดหน้าตานะครับ เริ่มวาดหน้าได้นะครับ ผมคือเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ เริ่มจากการวาด ค่อยๆวาดออกมานะครับ ผม เป็นคอเป็นหน้าตรงนี้นะครับคอเป็นหน้านะครับ แล้วก็เป็นหัวไหล่นะครับ ผม เป็นหัวไหล่นะครับ เป็นแขนลงมาแบบนี้นะครับ ผม เห็นไหมครับ เป็นมือนะครับ เป็นช่วงสะโพกนะครับ ผม แล้วก็มีช่วงที่เป็นเป้านะครับ ผม แล้วก็มาช่วงขาครับ แล้วก็มาเท้านะครับ ผม เห็นไหมครับ เราจะได้รูปสัดส่วนของคนแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือสัดส่วนของคนนะครับผมทั่วๆไปนะครับผม นะครับ เราลอง ลบนะครับผมลบในส่วนที่เราร่างไว้นะครับผมเป็นเส้น อื่นๆออกไปนะครับผมแล้วเราก็จะ <coughs> มาใส่เส้นทึบกันนะครับผม มาใส่เส้นทึบกันนะครับ ตัดเส้นด้วยปากกาหมึกซึมนะครับผม <coughs> ปากกาหมึกซึมเลยนะครับผม นะครับเราก็จะเห็นช่วงๆแบบนี้นะครับ ก็เริ่มวาดหน้าได้เลยนะครับวาดหน้านะครับ วาดหน้าวาดเข้าไปได้เลยนะครับผมเป็นโครงหน้านะครับ เป็นโครงหน้าเป็นเส้นผมนะครับผม เป็นเส้นผมขึ้นมานะครับ อันนี้เป็น เส้นผมนะครับผม แล้วก็มี ที่หน้าก็จะมีคิ้วนะครับผม จมูก ตา แล้วก็ปากนะครับผม แต่มันอาจจะดูเล็กไปนิดนึงนะครับผม นะครับแต่ว่าให้ดูเป็นคร่าวๆไปนะครับผม เสร็จแล้วหน้าอกนะครับ แบบนี้นะครับ วาดหน้าอกออกมานะครับ แบบนี้เลยนะครับผม เห็นไหมครับ พอเราเติมแต่งเข้าไปนะครับผมมันก็จะได้เป็นรูปเป็นร่างออกมานะครับ ช่วงแขน นะครับเวลา <coughs> เราวาดรูปร่างมนุษย์นี่ ก็จะยึดหลัก8ส่วนแบบนี้นะครับเป็นพื้นฐานนะครับผม แล้วเราก็จะได้ ร่างมนุษย์ที่แบบว่าใกล้เคียง ของจริงขึ้นมานะครับผม แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นสะดือนะครับผม ตรงนี้เป็นซิกแพคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเอวลงมานะครับผม ตรงนี้ก็เป็นเป้านะครับ เห็นไหมครับผมเราก็จะได้ <coughs> รูปร่างของมนุษย์นะครับผมทั่วๆไปนะครับ ที่เราจะวาดเราก็ฝึกตรงนี้บ่อยๆนะครับเราก็สามารถ วาดคนได้นะครับผม คนทั่วๆไปได้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นเท้านะครับผม เห็นไหมครับเราก็จะได้รูปคนประมาณนี้นะครับผม นะครับรูปคนประมาณนี้นะครับ นะครับเห็นไหม อันนี้คือสัดส่วนนะครับผมก็จะให้ดูนะครับ ส่วนที่1ก็จะเป็นสรุปนะครับ ส่วนที่1จะเป็นหัว ส่วนที่2นะครับผมก็จะเป็นช่วงราวนมนี้นะครับผม เป็นราวนม ช่วงที่3นะครับผมคือเส้นตรงนี้นะครับ ก็จะตรงกับสะดือ นะครับ ช่วงที่4นะครับผมเส้นของที่4จะตรงกับเป้าพอดีนะครับผมและมือนะครับ <coughs> ช่วงที่5และ6นะครับ6จะเป็นช่วงขา5 6เป็นต้นขานะครับ ลงมาถึงตรงนี้ นะครับ ช่วงที่7และ8นะครับ ก็เป็นช่วงขามาถึงเท้านะครับผม แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เข้าใจไหมครับ เข้าใจง่ายๆนะครับผม ครับยังไงก็ลองไปฝึกวาดกันดูนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมให้ช่องของ Pgoogkik สอนวาดรูปด้วยนะครับผม นะครับจะได้ติดตามกับคลิปสอนวาด cartoon ใหม่ๆใน คราวต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ